ตนาการเองคิดไม่ออกอืม
ตอนเรียนอยู่มัธยมเพราะที่แบบ
อืม
ไม่ชอบเอาเลยเพราะแบบวาดไม่ค่อยเก่งค่ะแบบวาดไปวาดมาเออก็สนุกเลย เออ ก็ท่าดีเออก็ ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร
เออ บางทีแบบไม่รู้อาจจะคิดมากเองก็ได้มั้งว่าแบบมันต้องถูกส่วนถูก อะไรอย่างเงี้ยสมมติวาดคนอะ บางทีเราไปดูการ์ตูนที่แบบ มันไม่ได้ถูกสัดส่วนจริงทั้งหมดอะมันก็ดูดีได้แต่ว่าพอเวลาเวลาวาดเองมันอดคิดไม่ได้ทุกทีว่าแบบ แขนมันต้องยาวเท่านี้นะมุมแขนมันต้องไปอย่างอะไรเงี้ยคิดเยอะจนแบบสุดท้ายก็เละ
แต่แบบ เกิดมาไม่เคยคิดว่าจะวาดแบบรูปคนรูปอะไรเงี้ยได้แต่แบบ มันก็ได้อะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นวาดอะไรแล้วก็เอาเหมือนเอารูปแม่มาเนี่ยค่ะก็วาดวาดรูป
อืม เหรอคะ อืม
ฮะ กิน เดี๋ยวไปรับกู๊ดก่อนกู๊ดมาละ
ฮะ
เดี๋ยวไปรับกู๊ดก่อนกู๊ดมาละ
ยุงกัดครับ กินไม่ลงอ่ะไม่หิวอ่ะ
โอ้โหแดด แดดสุดยอดมาก
ไม่เอาเดี๋ยวช็อกอีก
โหปวดหัวเลย
เนี่ยก่อนหันไปทีอ่ะ พี่กู๊ดกำลังวิ่งลู่วิ่งอยู่อ่ะวิ่งใหญ่เลย
ผีบาทหลวง
หายแล้วฟิตจัด กูชอบต้นเนี้ยสวย
ต้นจริงเหรอคะ
จริงดิจ๊ะ
เออต้น
ไงเอ๊เป็นไง
เอ๊ะ เฮ้ยยังไงพี่
เป็นไงบ้าง
โอเคเปล่า
หอมหอมอ่ะ
เป็นไง
คิดถึงไปหายตั้งสองคืน
หายยังลูก
เป็นไงบ้าง
หายยังเนี่ย ถึงเหมือนกันทุกคนถึงหายไปตั้งสองคืนอ่ะ
มองไม่เห็นค่ะมันแท็กออกไปแล้ว
ผมหอม
เอ้ยต้อนรับกลับบ้านหายเร็ว
รู้เลยว่ายี่ห้ออะไร
สีชมพูมาอีกแล้ว
อืมเออ
สบายใจยัง
ๆเข้มแข็งเข้มแข็งโอ้ยคิดถึง
มา
เป็นไงพี่นอนสนุกปะ
ไปนอนต่อเร็ว
สนุกเลยชอบ
ไม่เลยประกอบเป็นโลหิตจาง
สบายใจยังครับ
พี่ไปวิ่งลู่วิ่งไป
ไปซ้อมเต้นเลยผู้หญิงเขาเต้นกันไปถึงไหนแล้ว
เปลี่ยนท่าหมดเลยอ่ะ
ใครจะไปคิดเอาเอง
หายไปทั้งสองวันแหละไม่มีใครมาจิ้มเลย ไม่โดนจิ้มเลย กินข้าวยังครับพี่กู๊ด
เออ
หรือว่าไม่หิว
ปั๊ม
เอ๊
มองไม่เห็น
พี่ปอมตอนแรกเราก็ยินบอกพี่ปอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดินตามมาดู
มองไม่เห็น
ว่าทำไมพี่ปอมยืนยิ้มอยู่คนเดียว
เย้กรี โอ้ กลับมา
รอฟังพี่กู๊ดร้องเพลงวอนตั้งนานเนี่ยกับอุตส่าห์รอวันพุธจะได้ฟังไม่ได้ฟังไปโรงพยาบาลเลย
กินข้าวยังพี่ ไปจะไปหาอะไรกิน
พี่กีอยู่ไหนพี่กี
ระวังสะดุด
เอ๊ะมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ไม่มาช้า
ทำไมมาช้า
พี่กีบอกว่าตัวหนักมากเลย
พี่บอกอุ้ยตัวหนักมากอะเจ็บมือ
จริงๆไม่ต้องกินอะไรกันดิ โอ้
ไม่จริงเลยแขนเป็นตะคริวเลย
น่ะ ถ้าแบบ
ไกลแล้วคนอยากวิ่งไป
ถ้าแบบเดินอะไร
แต่เวลาคนหมดสติมันจะไม่ไม่ได้พยุงตัวเองช่วยเนาะมันจะหนักกว่าปกติอ่ะอีกเท่าเลยอะไม่ได้ช่วยอุ้มเลย
เราอะไร
วิ่งอย่างเดียว
วิ่งออกมาเรียกกูครับ
ได้ซ้อมไหมเนี่ย
เป็นรอยตุ้มหูเลยอ่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ
กินข้าวไอ้พี่กู๊ดกลับมาแล้วเหรอพี่กู๊ด แหม่มีใช้ได้
หมดแล้วเหรอ
ไอ้บ้า
เฮ้ยพี่กระจุยเลย
ไม่เป็นไร
พี่กู๊ดสมน้ำหน้าเมื่อวาน
มานั่งกินพร้อมกันเร็ว
เมื่อวานกับข้าวอร่อยมาก ไม่ยอม
โรงแรมตะวันนาเช้ากลางวันเย็นเลยอ่ะสุดยอด
ขอจะพูดจะกินจะกิน
โอ้
เขามาอีก
อาจารย์เอามา
อันนี้อันนี้เรียนไวแล้ว
เอาน้ำอะไรไหม ขอไปใส่ตามองไม่เห็น มันนัวมันนัวเป็นก้อน
ใคร เพิ่งตื่นปะเนี่ย เพิ่งตื่นมา เอานี่ไหมวันนี้ไม่มีอะไร
ๆมองเป็นจุดๆเบลอร์เอ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
เอ้าไม่กินเหรอ จริงป่ะ จากพิงค์กับนัท
เฮ้ยอ่านก่อน
เฮ้ยแต่งเพลงเสร็จแล้วพี่พีกับพี่นัทมาแล้ว มาให้เป็นกำลังใจ
อ่านเห็นป่ะ
กินครับ
พยายามอยู่
เยอะมากบอกไปแล้วบอกข่าวร้ายไปแล้ว ว่าเปลี่ยนหมดเลย เออวีคที่แล้วก็กลับมาช่วงเวลานี้เหมือนกันนะไม่กินข้าวอ่ะ
สูงมาแล้วมีแต่ฟอง
จืดจืดจืด
หมอหมอบอกอะไรเนี่ยเลือดหายไปหมดสูงแล้วแบบเป็นฟอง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 วัดเนี้ย เลือดน้อย ไม่ต้องจาง เวลาจะสูงเลือดต้องแบบ กินน้ำให้
รอตั้งนานมาสักที เอ้
ของอันนี้ของนัททิวอยู่นี่ด้วย
ย